โอ้ดินแดนแคว้นแห่งความฝัน สวยงามตระการดังหนึ่งเทวันสรรสร้าง
พึ่งนี้นะ เขาบอกว่าพระธาตุนี่ต้องเก็บกระดูกนะแต่พระธาตุตัวนี้นะเจ้านะคะแม่ละหมักโมนี่นะเจ้านะคะพระธาตุตัวนี้นะเก็บทรัพย์สมบัติก็คือพระทองคำเจดีย์ทองคำหรือว่าทรัพย์สมบัติของ
อันนี้ไม่เจดีย์ทองคำ
ใช่ ไม่ค่ะเขาจะเก็บทองคำหรือว่าเจดีย์ทองพระทองคำ
สมคำเล่า
ไว้ที่พระธาตุมะมูหรือมะมูผาพึ่งตัวนี้นะเจ้า
ลือเมืองหลวงพระบางปราสาทเวียงวังแวววาวสะดุดตา ยอดภูสีสูงเด่นงามล้ำวัดว่าอารามเป็นมิ่งขวัญเมืองสง่า ฝูงชนทั่วไปใจล้วนเมตตาพุทธศาสนานำพาสุขสันต์
กระเป๋าสตางค์นี่ติดตัวได้แต่กระเป๋านี่เข้าไม่ได้นะเจ้ากระเป๋าหิ้วเราเข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้ค่ะต้องเอาแบบกระเป๋า
จิตใจ เบิกบาน เพลินเที่ยวส่งพิลมสำลานพบเห็นแต่หอยยิ้มนั้นภาพหวานซึ้งตรึงใจ
ไม่รู้จักต้องถามคน
เปรียบเหมือน
แดดจ้าแดดแดดจ้า
ถามส่วนมากคนจะไป
ความใจติดเดือนบ่อาจหลงเลือนลืมได้ ยิ้มนั้น ดูดดึงซาบซึ้ง
ครับเดี๋ยวถ่ายครับ ไอ้ถ่ายวีโออยู่ครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทักทายนะครับทักทายนะครับ
ทักทายหน่อย
ทักทายหน่อยครับ
ค่ะ
ทักทายลง
ดินแดนแห่งความวิไล เลี้ยวแลแห่งใด ส่วนจิตใจเบิกบาน พานเที่ยวส่องพิลมสำลานพบเห็นแต่หอยยิ้มนั้นภาพหวานซึ้งตรึงใจ ถิ่นแดนใดใสจะเปรียบเหมือน ยิ้มนั้น ดูดดื่มซาบซึ้งหรือไทยมีค่าความหมายไมตรีต่อกัน
สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาก็พากันมาใส่บาตรนะพาคณะทั้งหลายนะคะทั้งคนงามคนหล่อมาใส่บาตรในมื้อนี้นะเพราะว่าเป็นประเพณีของลาวเฮาลาวเฮานี่ทุกเช้าต้องมีการใส่บาตรพระก็ประมาณ300องค์คือนี่ก็คือวัดแสนวัดแสนนี่เป็นวัดที่พระสังฆราชอยู่ในหลวงพระบางเพิ่นประทับอยู่นะแต่ปัจจุบันนี้ลาวเฮาบ่มีพระสังฆราชแล้วเนาะนะเจ้า
ไผได้ไป นับว่ามีโชคเมืองมรดกโลกโอเมืองหลวงพระบางสายใดสนใจเสิน
วัดที่สมัย
สายน้ำคานไหลลินไหลลอง สายน้ำคองกอดเกี้ยวสมเย็น สันดาไผบ่ทันได้เห็นเทศกาลพ้นเล่นแม่นเดือนตรุษสงกรานต์เรื่องอาหารหลวงพระบางนั้นลือสื่อ นั่นก็คือออลามและแจ่วบองเรื่องไข่ยินไข่แผ่นบ่เป็นห้องให้ได้ซิมแล้วต้องติดอกติดใจ อายนา สาวเมืองหลวงน้ำใจบ่แห้งเหี่ยวส่วนท่องเที่ยวสู่ตาดกวางซี ไปเที่ยวทำจริงน้องจะบริการฟรีอยากเห็นผาเล่ามัดมีเสือนแม่บ้านพนงหลวงพระบางเมืองวัตถุบูหาน เมืองตำนานและวรรณคดี วัดอิสุนวัดเสียงทองธาตุผู้สีนั่นก็คือของดีประดับสีหลวงพระบางอยากได้สาวเมืองหลวงไปเป็นไผ ใจของอายต้องกล้า จือบ่อายคำเท่าแก่ผู้หานถ้าหากใจขี้ยานบ่ได้ขี่สร้างงา สาวเมืองหลวงคนนี้ก็ยังโสด สดสดลูกผัวยังบ่มี พ่อแม่น้องเพิ่นก็ใจดี เสินเธอคนดีมาเป็นเคยหลวงพระบาง
เดี๋ยวชื่อคนนึงชื่อเนี่ย
อยากได้สาวเมืองหลวงไปเป็นไผ ใจของอายต้องกล้าแก่นแข่งขัน จือบ่อายคำเท่าแก่ผู้หานถ้าหากใจขี้ยานบ่ได้ขี่สร้างงา สาวเมืองหลวงคนหนึ่งก็ยังโสด สดสดลูกผัวยังบ่มี พ่อแม่น้องเพิ่นก็ใจดีเสินเถิดคนดีมาเป็นเคยหลวงพระบาง